กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้น้องแหล่ก็อยู่ในเฮือนแม่ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปการซ้ำพ่อแม่พี่น้องโดย น้องๆเพิ่นก็ตอนเช้าก็บ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าอันนั้น มาฮอดเฮือนแล้ว ตีนรถก็แวบก็เลยบ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องพากันไปสูบตีนรถแล้วก็ ไปส่งสู่เพิ่นตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องมาตอนนี้กะทั้งน้องเหล็กอะแบบ อยู่ผู้เดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทั้งแม่เพิ่นกะไปบุญแล้ว ทั้งน้องลินกับน้องละน้อยเพิ่นกะไปโรงเรียนพ่อแม่พี่น้อง ทั้งน้องแหล่ก็อยู่เผาเฮือนเพราะว่าทั้งน้องแหล่กัน ได้ไปอยู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อแรงนี่ก็สิเป็นคืนสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยกะ ก็ว่าสิอันไปอยู่มื้อแรงก็ได้ หน่อยหนึ่ง ไปเลาะซื้อเครื่องซื้อเครื่องนุ่งอะไรพ่อแม่พี่น้อง โดย ทางน้องแหล่เองกับพ่อเฒ่าเพิ่นกะมาหาเพิ่นกะมาหลินบุญพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะอยู่ในเฮือนนำไม้ทงเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่ของน้องแหล่ก็ไปแล้วกับเป็นน้องดีแล้วก็น้องทิ้งโทยเพิ่น มีแต่น้องแหล่อยู่เผาเฮือนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปการซ้ำ ทางน้องแหล่ก็ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปการก็เลยอัน อยู่ก่อน ให้แม่เพิ่นไปบุญเพราะว่าแต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้ไป เพิ่นก็เลยถือไปอัน มื้อสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่ผู้เดียว อยู่กับเจ้าการ กับแบะสองโตว ตัวหนึ่งไปใส่ละ การเอ้ยมานอนขากแทะ หืมก็มานอนขากแทะ เพิ่นตุ้ยได้เพิ่น แบบกินบ่เลือกเลยพ่อแม่พี่น้องกินได้เบิดอีหยังก็ได้ จะตูบเสือกูจะเป็นอะไรเพิ่น แบบอาหารก็บ่ค่อยกิน ไก่ต้นเพิ่นอยู่ เจ้าตูบก็ได้ เอาหัวอาหารให้ก็บ่กิน อันนี้เสือแบบอันก้อยข้าวใส่น้ำแกงก็กินอันนี้พ่อแม่พี่น้อง แบบกินง่ายๆเลยบ่เลือกหลาย มื้อนี้ก็อยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โดยพี่น้องก็มาเบิ่งผักของแม่น้องแหล่ก่อนใหญ่เติบแล้ว ผักหอมบัวผักอันกาด กินกับอันลาบ อยู่ผู้เดียวมื้อนี้ เหงาขนาด <laughs> ก็มีคนอยู่นำ น้องๆก็ไปโรงเรียนไปแล้ว แบะตัวหนึ่งผูกอยู่ทางใดเด้ บ่ได้ยินเสียงเลย แบะนี่ก็ท่านได้ออกลูกอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกตอนใดดอก แบะเฮ็ดหยังเหี่ยว อืมถ่าย ท้องก็บักใหญ่อยู่แต่ว่า ยังบ่ออกลูก บ่ฮู้ว่าแบบ สิออกจากโตได้ถามแม่แม่เพิ่นว่าสองว่ะ เขาเจ้าก็มาแต่บุญพ่อแม่พี่น้อง ทางก็เขาเจ้ากวาดเรียบร้อย แต่ว่าคันอัน บางเทื่อเขาเจ้าก็หดน้ำ แบบ เวลารถใหญ่กายมันจังบ่มีขี้ฝุ่นพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ไปแล้วอู้ขี้ฝุ่นเต็มเลย นี่เลย แบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องขี้ฝุ่น แบบขี่รถจักรนี่บ่ไหวสมมุติว่ามา นำกันหลายๆคันนี่แบบ ควันเป็นแถวไปเลย ทางไอ้ธงเพิ่นก็อยู่เฮือนพุ่นแหละมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องโอ้ ตัวผู้อยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องอยู่หลังบ้านผู้แบก็ได้ ปานใดเด้สิออกลูกแบตัวนี้ มือมีบุญกะโหลดกะสิหลายหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปบุญ แบบเวลาอันอยู่เฮือนแบบ อยู่ใกล้ๆบรรทัดพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็ได้ไปนอนอ้ายแล้วเมื่อนอนอยู่เฮือนแล้วก็ เสียงตู่บักดังๆเลย ได้ยินมาหอดเฮือนพี่ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิไปอัน หาเลาะแถวสวนก่อน ไปหาเบิ่งหมากไม้ก่อนนะสิมีอยู่บ่ กินบักหุงสุก หมักมี่ก็มีอยู่พ่อแม่พี่น้อง มังนัดตัวน้องแหล่เอาเมื่อปลูกนะก็ติดแล้วเรียบร้อย ตอนนี้จักโมงเนาะหนึ่งโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง แบบสี่โมงศูนย์ๆแล้วก็ไปหาบเขาน้องๆอยู่โรงเรียน แดดแห้งพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ มันก็บ่ได้หนาวปานใดหนาวหน่อยหนึ่งมื้อนี้กะ ตอนค่ำๆมาบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็บ่หนาว มื้อวานนี่หนาวแห้งๆพ่อแม่พี่น้องมามื้อคืนนี่แหละ บ่ได้หนาวปานใด ต้นสะอมแต่บ่มีสะอมเลย สงสัยถูกเด็ดไปหมดแล้ว ต้นกล้วยบ่มีกล้วย <laughs> อยู่ผู้เดียวบ่มีคนพาเลาะ ปกติสิย่างไปย่างมากับน้องดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมักอันนั้นแท้ได้ โธ่ รถใหญ่กายแล้วขี้ฝุ่นเต็มเลย บอกเพิ่นมาซื้อ ขนมมาฝากนี่เด้อน้องดีเอ้ยว่ะ อันนี้ก็พื้นแม่เพิ่นตัดมาอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง มือที่น้องเหล่ ไปเวียกหั่นแหละ มาเวียกมือวานในผัดเห็นอันนั้น แม่ของน้องเหล่ก็แบบ ล่มแต่ก็ไข่น้อยหนึ่งก็ยังเจ็บอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ยังอยากไปบุญไปอั่น ไหว้ธาตุ ขอพร ไปจักหน่อยก็มา เพิ่นว่า เพิ่นก็ย่าง อันนั้นไปคอยไปหั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เจ็บขาเพิ่นอยู่หน่อยหนึ่ง เพิ่นอันนั้นแบบ เพิ่นแบกไม้แหละเพิ่นเว้ากันว่า แบกไม้เลยแบบ ขาน่ะอัน ไปคล้องกับเครืออะไรล่มใส่ไม้ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่น้องแลก็ได้ เพิ่นใส่อันนั้นอยู่ใส่ยาใส่อัน ใส่หยังน้อแบบ ทาให้ขาเซาหั่นแหละ ยาหม่องยาแหม่งไปหั่นแหละ สอบฐานบ่หรืออหย่างอันนี้ อันนั้นมันขี่ถ่านมันพ่อแม่พี่น้องบางเทื่อก็แบบ มีคนมาซื้อเพิ่นนั่น ใส่เพิ่นอันนั้นใส่อันนั้น เพิ่นอันนั้นใส่สอบพัดใส่สอบ สิเอิ้นพัดเกินบ่เป็นบัดนี้ อยู่ผู้เดียวเป็นโน่นนี่นี่เองแบบบ่มีไผเลย เชียงไก่อยู่ซะเด้ ปานใดเด้เพิ่นสิมานี่เนาะ ไก่สิมาหรือบ่ ไปกะแบบ ทางหน้าก็แบบมีเขาเจ้าลัดอีกพ่อแม่พี่น้อง ลัดติดปี้ ปี้ก็ปี้ละสิบพัน ก็เข้าไปบัดนี้เข้าไปแล้วก็มีบ่อนผากรถคักแน่ บ่ว่ากลางเว้นกลางคืน โดยพี่น้องถ้าน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าน้องแหล่เว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง ที่คอยหับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ขอบคุญขอบคุณทางที่ให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี